ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม ออกจากงานแล้วยังใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ได้อยู่ไหม แล้วได้กี่เดือน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
คนที่ถามมาอายุครบ ห้าสิบห้า ปีเกษียณลาออกจากงานมีสิทธิ์มสามสามระหว่างที่รอสมัครมสามเก้าระหว่างนี้ถ้าเจ็บป่วยยังมีสิทธิ์รักษาพยาบาลอยู่ไหมครับนะครับประเด็นน่าจะสิทธิ์มสามลาออกเนี่ยสิทธิ์มสามสามก็จะหลุดไปด้วยนะครับถ้าเจ็บป่วยระหว่างรอสิทธิ์มสาม สามเก้าเนี่ยจะเข้าสิทธิ์สามเก้าเนี่ยนะครับมีสิทธิ์รักษาไหมถ้าเจ็บป่วยในตอนตอนนี้นะครับ แสดงว่าเพิ่งไม่นานนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับหรือทราบแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับก็คือมสามสามเนี่ยเมื่อเราออกจากงานนะครับหรือลาออกหรือถูกเลิกจ้างนะครับ เราสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนในมาตรามสามสามแล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีสิทธิ์นะครับสามารถใช้ประกันสังคมในมาตราสามสิบสามต่อได้อีกหกเดือนโดยมิต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับนะแต่ต้องไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับก็คือไม่คดโกงนายจ้างจนถูกไล่ออกนะครับไม่อย่างเงี้ยคุณก็ใช้สิทธิ์มาตราสามสิบสามได้เลยนะครับ ในข้อความที่ทางคอมเมนต์ถามมาเนี่ยน่าจะเพิ่งไม่นานก็คือน่าจะไม่เกินหกเดือนเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับไปใช้สิทธิ์ โรงพยาบาลที่เรา ทำอยู่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถใช้สิทธิ์ต่อได้หกเดือนนะในระหว่างนี้ก็ขอ ขอ เงินทดแทนกรณีว่างงานไปซะนะครับ สามารถใช้สิทธิ์กรณีว่างงานได้เลยนะโดยสิทธิ์สี่กรณีที่ใช้งะใช้ได้นะครับ สิทธิ์ยังคงอยู่ถึงหกเดือนเนี่ยคือเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพและเสียชีวิตนะครับสี่ สี่สิทธิ์นี้ซึ่งเราต้องไปดูเงื่อนไขอีกด้วยว่าจะได้สี่สิทธิ์นี้มันต้องส่งประกันสังคมมาไม่น้อยกว่าเท่าไหร่นะครับอย่างตัวนี้ กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายเนี่ยนะครับ จะได้รับสิทธิ์ ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสามเดือนภายในระยะเวลาสิบห้าเดือนนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งทำงานได้แค่สองเดือนเพิ่งส่งประกันสังคมได้แค่สองเดือน พอหลุดออกมาแล้วคุณจะใช้สิทธิ์เจ็บป่วยได้เลย อ่าไม่ได้นะมันต้องส่งมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับตามเงื่อนไขหรือคลอดบุตรเนี่ยต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าเดือนภายในระยะระยะเวลาสิบห้าเดือน ก่อนวันคลอดบุตรนะครับหรือทุพพลภาพเนี่ยนะครับส่งมาแล้วไม่น้อยกว่าสามเดือนภายในระยะระยะเวลาสิบห้าเดือน หรือกรณีการเสียชีวิตต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนภายในระยะเวลาหกเดือนหรือสงเคราะห์บุตรส่งมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนภายในระยะเวลาสามสิบหกเดือนมันมีเงื่อนไขของการส่งเงินว่างงานอยู่เอ่อไม่ใช่ส่งเงินว่างงานมันต้องมีเงื่อนไขของการส่งเงินสมทบมาอยู่นะครับว่า สิทธิ์แต่ละสิทธิ์ต้องส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่ากี่เดือนถึงจะได้รับสิทธิ์นั้นอย่างกรณีว่างงานไม่ใช่ว่าคุณลาออกจากงานแล้ว คุณจะขอกรณีว่างงานได้ทุกกรณีนะครับ นะเพราะบางคนเพิ่งทำงานได้ไม่ถึงสามเดือนส่งประกันสังคมได้ไม่ถึงสามเดือน พอออกจากงานแล้วจะขอกรณีว่างงานมันก็ไม่ได้เพราะว่า ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือนภายในระยะเวลาสิบห้าเดือนก่อนการว่างงาน นะถ้าไม่ได้ ถ้าสิทธิ์ไม่ตามนี้ก็ไม่ได้นะครับอ่า เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ออกจากงาน นะครับหรือออกจากงานหรือถูกเลิกจ้างนะครับหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง ยังสามารถในระหว่างนี้ยังสามารถที่จะใช้สิทธิ์ประกันสังคมได้อยู่หกเดือน นะครับก่อนสิทธิ์ จะหมด ก่อนสิทธิ์จะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้ต้องกังวลในเรื่อง เวลาเราเจ็บป่วยในระหว่างที่เราว่างงานแล้วเราจะทำยังไงก็ไปรักษาได้เลยตามสิทธิ์ประกันสังคมนะครับสิทธิ์ยังต่อได้อยู่นะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับถ้าผมตอบได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปคอมเมนต์หรือถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็จะทำคลิปวิดีโอมาตอบคำถามนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปเลยนะครับคลิปไหนก็ได้ผมจะไปตอบให้นะครับก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม